ส่วนที่มูลนิธิสว่างเที่ยงธรรมสถานได้ผลิตอาหารวันละกว่า 2,000 กล่องนะคะส่งกำลังใจสู่ทหารแนวหน้าขณะที่การเดินทางข้ามประเทศนะคะของประชาชนชาวกัมพูชาก็ยังคงมีให้เห็นเป็นรายวันค่ะติดตามสถานการณ์ที่ชายแดนไทยกัมพูชา จังหวัดสระแก้วนะคะกับคุณสุนันทาบำรุงสวนค่ะสวัสดีค่ะคุณสุนันทาคะ
สวัสดีคุณสุนิสาคุณพัทธิลาและคุณผู้ชมนะคะตอนนี้ดิฉันอยู่ที่บริเวณหน้าด่านบ้านคลองลึกอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วนะคะบริเวณด้านหลังของดิฉันนี้นะคะคือจุดตรวจหนังสือเดินทางฝั่งขาออกถ้าคุณผู้ชมได้ติดตามข่าวก่อนหน้านี้จะเห็นภาพบรรยากาศว่าจะมีประชาชนชาวกัมพูชานะคะทยอยเดินทางเข้ามาเพื่อที่จะรอข้ามแดนบางคนเนี่ยมากันตั้งแต่ช่วงดึกนะคะและหลังจากที่ประชาชนของทั้งสองฝากฝั่งนะคะทั้งไทยและกัมพูชาเองมารอคิวเพื่อที่จะเดินทางกลับเข้าประเทศของตนเองผ่านทางช่องทางด่านถาวรแห่งนี้นะคะเจ้าหน้าที่ชายแดนทั้งสองฝ่ายค่ะก็ได้ประสานความร่วมมือเพื่อเปิดประตูบานเล็กนะคะที่ด่านพรมแดนอำเภออรัญญประเทศเป็นการอำนวยความสะดวกในการเดินทางข้ามแดนทีนี้จากข้อมูลของเจ้าหน้าที่ชายแดนค่ะพบว่ามีทั้งคนไทยแล้วก็ชาวกัมพูชาฝั่งละประมาณ300คนนะคะเดินทางกลับเข้าประเทศค่ะโดยเจ้าหน้าที่เปิดประตูเล็กในช่วงบ่ายโมงนะคะแล้วก็มีการกำหนดในช่วงเวลาปิดคือ6โมงเย็นค่ะเพื่อที่จะให้ประชาชนทั้งสองฝากฝั่งนะคะเดินทางเข้าออกอย่างครบถ้วนการดำเนินการนี้ก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะคะภายใต้การดูแลของพันเอกเมธีคำเต็มผู้บังคับการชุดควบคุมกรมทหารพรานที่12กองกำลังบูรพา
ค่ะ
พาคุณผู้ชมไปที่มูลนิธิสว่างเที่ยงธรรมสถานอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วนะคะที่นี่ค่ะคุณบำรุงล้อเจริญวัฒนชัยประธานหอการค้าจังหวัดสระแก้วและประธานมูลนิธิสว่างเที่ยงธรรมสถานนะคะได้มีการรวบรวมเงินจำนวนหนึ่งค่ะเพื่อที่จะสนับสนุนในการก่อสร้างที่มั่นดัดแปลงแข็งแรงนะคะที่รวบรวมเงินมาจากภาคเอกชนโดยมีทางด้านพันเอกชัยณรงค์กาศรีผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจที่12เป็นผู้รับมอบเพื่อที่จะจัดสร้างที่มั่นในพื้นที่ชายแดนเพื่อความปลอดภัยของประชาชนตามแนวชายแดนแล้วก็หน่วยงานด้านความมั่นคงค่ะขณะเดียวกันก็มีกำลังใจนะคะที่ยังคงดำเนินการอยู่ค่ะโดยมีการจัดทำอาหารปรุงสำเร็จนะคะเพื่อส่งต่อให้กับกำลังพลทหารแนวหน้าอย่างต่อเนื่องครบทั้ง3มื้อนะคะคือเช้ากลางวันแล้วก็เย็นรวมๆแล้วเนี่ยวันหนึ่งวันหนึ่งมากกว่า 2,000 กล่องค่ะโดยได้ดำเนินการมาแล้วอย่างต่อเนื่องเป็นสัปดาห์นะคะและทางเจ้าหน้าที่บอกว่าจะดำเนินการแบบนี้ต่อไปจนสถานการณ์นั้นจะกลับเข้าสู่ภาวะปกติสำหรับเมนูในวันนี้นะคะทางมูลนิธิก็เน้นให้โปรตีนเพื่อที่จะเสริมพละกำลังโดยวันนี้ช่วงเช้าค่ะเป็นเมนูแฟงแตงกวา หน่อไม้ผัดไข่แล้วก็กุนเชียงนะคะส่วนมื้อกลางวันก็จะเป็นมาม่าผัดไข่ส่วนมื้อเย็นค่ะเป็นไก่ผัดพริกใบยี่หร่าเสิร์ฟมาพร้อมกับไข่ต้มนะคะซึ่งเมนูแบบนี้ก็จะสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปไม่ซ้ำภายในสัปดาห์สะท้อนถึงความใส่ใจในโภชนาการของกำลังพลแนวหน้าค่ะส่วนวัตถุดิบที่ใช้ในการปรุงอาหารนั้นก็ได้รับการสนับสนุนจากผู้มีจิตศรัทธานะคะนำโดยนายบำรุงล้อเจริญชัยประธานมูลนิธิค่ะที่ได้บริจาคเงินเริ่มต้นนะคะอยู่ที่ 100,000 บาทพร้อมเปิดโอกาสให้ประชาชนร่วมบริจาคสิ่งของตามกำลังศรัทธาเพื่อสามารถผลิตแล้วก็จัดส่งอาหารให้กับทหารแนวหน้าได้อย่างต่อเนื่องตามความต้องการทีนี้ทางด้านคุณบำรุงบอกว่ากำลังพลแนวหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่ปกป้องอธิปไตยเขาทำงานอย่างเต็มกำลังขณะที่ตัวเองแล้วก็ประชาชนที่อยู่แนวหลังนะคะก็พร้อมที่จะสนับสนุนโดยส่งทั้งกำลังใจแล้วก็อาหารนะคะเพื่อไปให้หาทหารหารนั้นได้อิ่มท้องแล้วก็มีแรงปฏิบัติหน้าที่ต่อไปรวมถึงผู้ที่มาร่วมประกอบอาหารด้วยนะคะก็ให้กำลังใจเช่นเดียวกันค่ะไปฟังเสียงทั้งสองท่านค่ะ
ซึ่งเรา ก็ต้องให้แนวเขาต้องมีทานกันนะฮะเพราะว่าที่ภาคสนามแล้วเนี่ยมันไม่มีโรงครัว ทางมูลนิธิสว่างเที่ยงธรรมสถานอรัญประเทศก็เนี่ยได้น้องๆข้างหลังนะฮะที่ช่วยกันทั้งหมดเลยฮะ สิ่งที่เขาทำเนี่ยคือปกป้องประเทศชาติ คือไม่มีพวก ทางทหารตำรวจตระเวนชายแดนทั้งนาวิกเนี่ยก็ลำบาก ซึ่งที่ผ่านมาเราก็เห็นแล้วฮะเราที่มีการสูญเสีย ทั้งชีวิตและบาดเจ็บกัน เพราะฉะนั้นเราอยู่แนวหลังเราถึงทำอาหารให้
เราแนวหลังเราก็จะ ขอทำหน้าที่ของเรานะครับที่จะส่งกำลังบำรุงไม่มีถอยนะครับก็ ขอให้พี่ทหารทุกคนนะครับสู้ๆแล้วก็ปลอดภัยนะครับขอให้พระสยามเทวาธิราชนะครับและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับให้ช่วยปกป้องนะครับพี่น้องทหารหาญของเรานะครับให้ปลอดภัยนะครับก็ขอขอบคุณนะครับ ก่อนนี้มีเขตแลนนับกว้างควางใหญ่ ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบุรพา ทุกๆครั้งเราจงยินดีมีความภูมิใจว่าไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวรสดใส สู้สู้ แนวหลังสู้สู้แนวหลังสู้สู้ทหารไทยสู้สู้
ทีเดียวคุณสุนันท์
ค่ะและนี่ก็คือเสียงจากแนวหลังนะคะที่ส่งตรงไปถึงแนวหน้านะคะเป็นกำลังใจอย่างดีเลยทีเดียวขณะที่ ด้านของกองทัพภาคที่1นะคะโดยกองกำลังบูรพาก็ยังคงตรึงแนวกำลังอย่างเต็มที่นะคะเพื่อปกป้องอธิปไตยถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีการข่าวเรื่องของการเคลื่อนกำลังพลเข้ามาเสริมแต่อย่างใดแต่ว่าเจ้าหน้าที่ยังคงดูแลแนวหน้าอย่างเต็มที่สุนันทาบำรุงสวนทีมข่าว NBT ภาคกลางรายงานจากจังหวัดสระแก้วค่ะ
ค่ะ